ครับให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นคลิปฮานอยนะครับ วันที่สามสิบ มกรานะครับ วันที่สามสิบเอ็ดมกรานะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ หนึ่งหลักร้อยนะครับ สามสี่นะครับ เด่นฮานอยนะครับหนึ่งสองนะครับ ก็กดติดตามด้วยนะครับพาเพลินไว้นะครับจะไม่พลาด คลิปและแนวทางต่างทางชนะ แล้วกดถูกใจคลิปนะครับคลิปไหนของทางชนะกดถูกใจคลิปนั้นด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางชนะก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จอนะ จอนะครับหนึ่งสามนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งหกนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ สองศูนย์นะครับสองสามนะครับสองสี่นะครับ สองเจ็ดนะครับแล้วก็สองแปดนะครับ ก็คลิปที่คลิปของทางชนะเทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าโฆษณาขึ้นมานะครับรบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับกดดูโฆษณาให้กันนะครับ